สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ข้อที่2นะครับบอกว่า ค่าของ y จากสัดส่วน 62 ต่อ y เนี่ยเท่ากับ 155 ต่อ 4 ตรงกับข้อใดครับ เพราะว่า 62 ต่อ y มีค่าเท่ากับ 155 ต่อ 4 เพราะฉะนั้นพอเราแปลงให้เป็นรูปของสมการนะครับ ก็จะได้ว่า 62 ส่วน y ต่อก็คือเศษส่วน 155 ต่อ 4 ก็คือ 155 ส่วน 4 แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นก็ย้ายข้างหาค่า y นะครับ จับ y นี่คูณขึ้นไปฝั่งนู้นก็จะเป็น y อยู่ฝั่งนี้นะครับ 4 ย้ายขึ้นไปก็เป็น 62 คูณ 4 155 อยู่ข้างบนย้ายมาก็ต้องตกไปอยู่ข้างล่าง คิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ว่า y มีค่าเป็น8ส่วน5เพราะฉะนั้นก็